โอ้โหเฮ้ยมีรอยต่อนี่หรือเปล่าอันนี้ ต่อซาเล้งมาหรือเปล่าครับ
รถพ่วงซาเล้ง
โอ้แต่เอกสารอะไรยังมีนะครับ ไหนผมขอดูเอกสารหน่อย โอ้อย่างนี้ราคามันจะเป็นรถ คือมันแบบว่าต่อซาเล้งมาแล้วจะมีปัญหาอะไรไหม
เสียศูนย์นิดหนึ่งพี่
เสียศูนย์เลยเหรอ
ใช่นิดเดียว
ครับเอา
ต้องลองดู
เช็คดิ เครื่องเช็คเครื่องเช็คอะไรก่อนเอาถ้าเราซื้อมาเราจะทำแบบไหนขาย
ทำขายก็เลาะซาเล้งออก
โอ้โห
เบอร์โค้งไหมล่ะ
เบิกโครงกี่บาท
โอ้โห
เอางี้เอาแค่ โครง
โค้งตรงกันเอา
ตรงโครงตรงแล้วก็เลขเครื่องตรงโอนได้
โอนได้
ตรงไหมครับเรียบร้อยนะครับเช็คแล้วครับ ดูดิดูเลข เอาที่ดูงี้อันนี้
โอ้ FR
เขาจะว่าสตาร์ทมือเถอะ
รับมือรถได้
ตัวสตาร์ทมือเหรอ
โอ
โอ้
ถ้้านี่สตาร์ทมือแล้วก็ไมค์ไฟฟ้า
ครับ
โอ้
ไมค์ก็ใช้ได้เวลามันติดก็
เดี๋ยวถ้ามันอารมณ์ดีก็ติด แต่มันเสียตรงเป็นซาเล้ง
เฮ้ยอย่างนี้แก้นี่ซ่อมได้ไหมเรื่อง
ได้
เฮ้ยเครื่องดีอยู่ด้วยเนี่ย เฮ้ยเครื่องดีอยู่ด้วยเนี่ย เดิมๆเลย
มันเดิมแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกใช้งานตามอายุ
แต่ว่า ควันก็ไม่ออกควันไม่ไหล
จัดให้เอา
แล้วก็เก็บ
เท่าไหร่
เอาละ ก็พี่เกอยากได้ตั้งหมื่นกว่า เดี๋ยวกันพอเช็คคิวนี้ไปก่อนเดี๋ยวพี่มาพี่ไป ดูหลวงพ่อกัน นี่พอดีหลวงพ่ออะไรก็มานะครับผมก็ มาจัดรถที่ร้านผมเลยแล้วก็นี่เอ้ยน้องนี่ดูคลิปไหมดูคลิปบ้างไหม เคยดูคลิปไหม ได้ติ๊กเกอร์เดี๋ยวให้ติ๊กเกอร์นี้พิเศษมา เดี๋ยวให้แผ่นนี้ นี่เป็นรูปเลย
ข้างใครมาก
ครับผม นี่แล้วฝั่งนั้นก็ พระอาจารย์เนาะต้องเรียกพระอาจารย์หรือหลวงพ่อเนาะบัดนี้ อันนี้น้องๆก็มาออกรถหรือมาทำอะไรกันเนี่ย มาออกหรือมาขายเอ้ยสองคนนี้หน้าเหมือนกันเลย อ๋อพี่กับน้องอันนี้แหละ ลูกชายอีกอันนี้แหละ โอ้ลูกตัวอะไร <laughs> โอ้อะเดี๋ยวเนี่ย หลวงพ่อรถจักรยานยนต์ เป็น110ใช่ไหมครับผม110ใช่ไหมครับผมนี่ เอกสารก็เวลาลูกค้ามาซื้อนะครับผมก็ เวลาให้ทางร้านโอนให้คือร้านผมรับต่อภาษีต่อพรบ เล่มขาดเกินตามเอกสารคือได้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมใครอยากมาให้ทำแนวนี้ก็ได้ต่างจังหวัดก็ทำได้หมดนะครับผมตามเอกสาร อันนี้
อันนี้คือโอนอะไรเรียบร้อย
โอนเรียบร้อยครับนี่โอนอันนี้ของอีกเล่มลูกค้าคนหนึ่ง
อ๋อเริ่ม
นี่ครับผมก็จะเป็นชื่อล่าสุดนะครับบุญช่วยคือชื่อ
เอาของเด็กที่มาวันนั้น
อ๋อครับเนี่ยอันนี้ก็คือดูลำดับล่าสุดอันนี้คือจดเล่มใหม่นะครับได้เล่มใหม่เป็นชื่อแล้วก็เป็นลำดับล่าสุดบุญช่วยนะครับสนอเสียง ค่ะแล้วก็ภาษีก็ไปติดที่รถได้เลยนะครับผมเป็น67
ถ้าเราจะโอนไปที่สุรินทร์ก็โอนไป
อันนี้ก็โอนแล้วครับใช่แต่ว่าถ้าจะไปโอนใช้ที่สุรินทร์ใช่ไหมครับผมตอนนี้ก็จะก็ไปถึงอีกก็ให้เขา
ก็โอนที่นู่นเลย ก็โอนที่นู่นเลย
จดที่นี่แหละคือครบแล้วเพราะว่าชื่อนี้เป็นชื่อของเขาแล้วเขาเหลือแค่บัตรประชาชนก็เรียบร้อยแล้วครับผม
จดที่สุรินทร์เลย ใช่ก็โอนเข้าไป
ได้เลยครับใช่ครับใช่ครับเรียบร้อยครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูคันนี้อีกแล้วก็มีอีกคันหนึ่งลูกค้าจะขายต้องผมต้องไปดูรถอีกนะแต่ต้องเช็คก่อนทุกครั้งเวลาเดี๋ยวนี้ลูกค้าจะช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้คนมาขายเยอะมากเลยคัดอะไรจับดีไหมลองดู ได้ชุดสีเดี๋ยวดูชุดสีดู โอ้โหเฮ้ยมันถ่ายไปไหนเนี่ย
เปลี่ยนเถอะ
ไม่ถ้าขายเราจะทำไงโอ้เราเก็บเยอะได้เนี่ย
เก็บเยอะเอาเดี๋ยวรอดูตอนต่อไป
เดี๋ยวลองมาปั้นใหม่ทั้งคันดูไม่หมดคุ้มไหมล่ะแค่นั้นแหละ
เบิร์นยางก่อนเอา
ไปเอาลองเบิร์นหน่อยนะ เพื่ออะไร
พอ
เพื่อเขาไม่ขาย ยังไม่รู้เลย ผมไม่เคยเลือกถูกสักทีพระอาจารย์มาซื้อรถทีป้ายทะเบียนอะไรแบบนี้นี่ ขอโทษนะครับผมขอดูหน่อยผมอยากดูทะเบียนอะไรนี่การซื้อเลขที่ดีต้องตาม21 15 21ตามเลยพระมาซื้อ 21 นี่
21มีเอา ใบ
เอาหมดไปเลย
เอามาเลย
21เอาตับหนึ่ง
21
ครับ15มีไหม
15ไม่มีมี51
16 51อ่ะ
เอามา
ไป โอ้โห
16ไปนำเอา ไปเดี๋ยวนึงเอาไปยังเหรอ
เอา
ไปเดี๋ยวติดมาไป
เอาไปเลยสินะ โอ้โหพอแล้วครับผมอันนี้ซื้อตาม พระอาจารย์เข้ามาซื้อรถนะครับผมรถทะเบียน1521ครับ
หลวงพี่ว่า จะให้โอนเมียของสุรินทร์เอาอะไรไปบ้างพี่
ก็บัตรประชาชนหนึ่งใบครับ
ประชาชนอย่างเดียวแต่ตัวนี้คือทะเบียนตัวนี้อยู่
ครับ ใช่ครับผมซื้อตามเลยครับ
ถ้าเราจะ ทะเบียนมันยังไม่
ยังครับถ้าเราไปทำ
ทำ
ไปต่อภาษีหรืออะไรที่นู่นไปให้ไปบอกว่าโอนเข้าจังเข้าเขต
แล้วก็ให้ก็ทำทะเบียนให้ด้วย
ใช่ครับครับ
จ้ะได้ก่อน
เนี่ยงวดนี้โอเคเนาะสาธุ โอ้จะได้รวยสักที เท่าไหร่ครับผม กี่บาทครับ ตรงนี้ครับ80 บาทนะครับ
650
อะไรครับ
650
อ๋อถูกๆครับไม่แพงครับผม650ผมสาธุเอ้ยดูให้ลูกคนดูด้วยเดี๋ยววันนี้เลขออกไหม
เฮ้ยห้ามไปดูห้ามไปดู
วันนี้
เอาวันนี้เหรอ ถ้าออกมึงกูจะ บูรณะตรงนี้ใหม่ผมจะปูแล้วก็ติดกระจกเลยทุกอย่างเลยครับผมแล้วเก็บไปมอบสบายแบบอะไรติดแอร์ให้พระอาจารย์พร้อมเลย
ถ้าติดเอแล้วฉันจะได้ขายหวยมั้ยนี่
ลืมอะไรแล้วเปล่า
ครับอ๋อลืมเก็บตังค์ครับผมโอเคครับอันได้จ่ายค่าเลขพอดีครับผมครับผมครับ ครับผมถอนมาครับผมไปเดี๋ยวเราให้ทีมงานจัดรถฝั่งนี้ก็จะมีคนโซนฝั่งนี้ดูแลแล้วส่วนทางที่เราจะไปซื้อรถก็ยังไงก็ยังเป็นผมเหมือนเดิม
650
ไปเดี๋ยวเราให้เขาเคลียร์เราเดินทางดีกว่าไป
350ใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้มันเขตอำเภออะไรเนี่ย
กระสังพี่
กระสังห้วยลาดกระสังจากบุรีรัมย์มานี่ก็กิโล
ใช่ 20
20 โลถ้าคำนวณมันก็ประมาณ ตีไป200เอาตีต่ำ200ใช่ไหม
ตีต่ำ
ต้องโทรอันนี้มันนี่มันใกล้ตรงที่มันปักหมุดเราดิ
เธอโทน
โอ้แต่แถวนี้ด้วย นาอย่างสวยเลยวะดูนาข้าวไหมสวยไหมสวยไหม เดี๋ยวนะฮัลโหลครับ
เอ้ย
เอาเฮ้ย
โอ้อันนี้ผิดเบอร์
เอาโทรผิดนี่เนี่ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้
<laughs>
เอา
โทรใครเมื่อกี้
ลูกค้าลูกค้า
คนละคน
ใช่ใช่ใช่
พี่ให้เบอร์ไว้เหรอถ้าตามประมูลนี่มันตรงนี้แล้วเนี่ย
นี่เอา อยู่ไหนวะ
ถามยายแกด้วย ยายครับไอ้กระสังไปเส้นไหนครับ โอ้เจอเกือบ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
รถไม่มีเบรก
ครับ
ครับตรงไปเลยใช่ไหมครับผมอ๋อครับ
ไอใช่
ครับครับ
น้องที่จะขายรถไหมครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยพี่
เสียงมันเด็กน้อยเลย ฮัลโหลครับ
รู้ครับ
อันนี้พี่โอมเด้อพี่โอม
ครับ
เราอยู่ตรงไหนเนี่ยพี่จะถึงตรงปักหมุดแล้วเนี่ย
ตรงที่ผม ตามปักหมุดไปเลยครับ ตามปักหมุดเลยครับ
ตามปักหมุดไปเลยใช่ไหม
ครับ
อีกปักหมุดก็นี่ใกล้จะถึงแล้ว
ครับ
โอ้ทางโคตรแคบเลยอันนี้มันอำเภออะไรเนี่ย
อำเภอกระสังครับ
อ๋อเดี๋ยวนะพี่ถามนะนี่เราอายุเท่าไหร่นี่
11ครับ
11 ปี
ครับ
มีรถมอเตอร์ไซค์ขับแล้วนะ
ครับ
โอ้ตาย
โอ้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งวางเด้อพี่ไม่เคยมาเส้นนี้เลยนะเนี่ย
เอ้ย
ครับครับ
ตรงเรียวๆนี่
ตามปักหมุดก็ตรงอย่างเดียวแหละเฮ้ยแถวนี้มีแต่110เลยว่ะ
น่าซื้อ
นี่110เต็มเลย LED สมาร์ทเลย
ขายไหมเนาะ
ไหน
ขี่รถอะไรมา
มารถอะไร
มารับหน่อย
รถซาเล้งครับ มาซาเล้งครับ
<laughs> เฮ้ยนี่ใช่ไหมไอ
ใช่ครับ
รถซาเล้งฝั่งซ้ายมือไหม
ใช่ครับ
เออนี่
เออเห็นแล้วโอ้เอาวางซ้าย เอาเด็กน้อยตัวนี้
หน่วยพูด
โอ้ขนาดโอ้โหซาเล้งพวกมันยังเป็น110เลยว่ะ
อ๋อทำงานไงแถวนี้
เดี๋ยวเราจอดไปคุยกับมันนะ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียนไหนกันเนี่ย ฮะ น้องเข็ม น้องเข็ม
น้อง
คันนี้เราจะขาย
บ้านครับ
โอ้อันนี้อยู่ปอไหนกัน
ป.1ครับ
อันนี้ม นี่ป.5 ป.6 ม.1อ๋อ
โอ้
มีรถขับแล้วเหรอ ใครซื้อให้ อ๋ออันนี้แม่ซื้อให้อันนี้ซื้อเองเก็บตังค์ซื้อเองได้แล้วนะโอ้เด็กสมัยนี้แน่นอนนะวะ
ของแท้
ก็เราจะแบบจะได้ขับนะโอ้โหจนขึ้นมสมัยก่อนมีแต่จักรยานนะสมัยนี้จะโอ้ขับเร็วเลยปะ
ปั่นจักรยานปั่นเร็ว ไฮเทคแล้วพี่ยุค 5G
ขับไป เอ้ย พี่ว่า พวกพี่ขี่คันนี้ไปบ้านเองไปพี่ดูทรงมันแคบโพดมาทางไปพาไปไหนไปขึ้นได้ไหมล่ะ
ได้
ไม่ใครขับ ชัวร์ไหมนะ งั้นเรา
เอาไปเร็ว
ปอขึ้นได้ไหมล่ะ
ได้ลองดู
หรือปอขับไหม
ได้ผมขี่ก็ได้
ไม่คือรถ
ผมขี่ให้เอา
บาตีไม่ชัวร์
มา
โอ้ ไม่ต้องขนาดนั้นตรง
ไม่ตรงครับ ทางจะไปแบบนี้
เฮ้ยบ้านเองมีอะไรกินไม่มีไม่กินข้าวเลย
ยกล้อได้เลยพี่
ยกได้ไหมเอา
เฮ้
เฮ้ยลองถ่วงไหมล่ะลองถ่วงยกไหมล่ะ
ย โอ้ยอย่า
อันนี้เคยแล้วครับตรงทุ่งนาครับ
เฮ้ยว่าเลย
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวจะขายรถพ่อแม่จะไม่บ้านเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทำไมจะออกใหม่แล้วจะรุ่นเลยจะได้รุ่นเลย
วันนี้ค่ะ
ทางไหนทางไหน
ทางไหนทางไหน
ไปตรงครับ
อยากได้รุ่นเลยนะ
อยากได้ดีครับ
ดีม เปลี่ยนจาก110เป็นดีมอีกนะ โอ้ยอย่าว่าไม่เอา125ด้วย เฮ้ยเบรกหน่อยเบรกหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเบาเบาติดโอ้ เฮ้ยเบรกจอดไหน
ไปตรงนู้นเลยครับรถเข็น
เย็ดรถทิ้งเข้าไปเลยเนี่ย
นั่นนะครับสีดำนั่นนะครับ
โอ้โอ้โอ้
อ๋อนี่นะ
ใช่ครับ
โอ้โอ้ โอ้โอ้
นี่นะ
โอ้แน่นอนนะวะโอ้
โอ้พี่
ชาวแกงเยอะลงนี่แล้ว วันนี้มันเสาร์วันหยุดด้วยนะ
มันหยุด
โอ้หมาเยอะไปเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรเลยเฮ้ยนั่นใคร
เก่งครับ
เก่งทีมงานเนี่ยโอ้ชาวแก๊งเว้ย เฮ้ย อย่าบอกว่ารถพวกเราเถอะเว้ย
เย็ด
เฮ้ยอย่าว่าเว้ย อันนี้รถใครรถ25ของใคร รถเรารถ25อู้
โอ้
แน่นอนแท้ อู้
ตอนเป็นเด็กเนาะ
เนียนแท้เฮ้ยสมัยเด็กพี่แบบไม่ได้ขี่นะเนี่ยเราปั่นจักรยานนะเวลาไปเรียนก็เดินไปเรียนอันนี้ขับรถไปเรียนเลยเหรอ
แบบ ใช่ โอ
โอ้
้
ใครเป็นคนออกแบบแต่งนี้ให้ แต่งเองเลยอู้ถือว่าอันนี้เนียนเนี่ย ถ้าเด็กจะแต่งแนวแบบนี้โอ้โหส่วนมาก หายากจน
มีแต่แบบเลอะเทอะอะไรทั่ว
แต่นี่เขาก็เริ่มโตแล้วอันนี้รุ่นพี่เขา
ใช่
ม.1
มหนึ่งโอ้มหนึ่งขนาดนี้เลยเหรอ
อู้
โอ้
เนียนเลยนะดู เก็บน็อตทั้งคัน
ดีกว่าพี่แต่งอีก
ดีกว่าพี่เลยพี่ว่าเครื่องพังกระจายชุดสีกระจายคนละสีโอ้
โอ้
แต่คันนี้ไม่ได้ขายนะ อ๋อ อะไรอีกโอ้เฮ้ยนี่มีติ๊กเกอร์สายชิวด้วย
อันนี้ไงขาย110
อันนี้ของใคร ของเราเหรอ โอ้โหอันนี้ขี่ไปเรียนไหม แล้วถ้าไปเรียนก็ไปพร้อมๆกันเลยนะ
โอ้
ไอ้สมัยก่อนเราถ้าได้ขี่รถไปเรียนอย่างเงี้ยไปพร้อมกัน
เอเท่ดีเนาะ
มันแบบออกทริปบอกเลยนะโอ้โตมาเนี่ย
โอ้
ประมาณขี่รถครั้งแรกก็ประมาณม.1 ไป
ปหกมหนึ่งผม
ม .1 ประมาณนี้แหละแต่ไม่ได้ขี่ไปเรียนนะ แม่จะให้ขี่ว่าเสาร์อาทิตย์แบบว่าไปทำธุระไปซื้อไม่ให้ขี่ไปเรียนไปเรียนคือเดินไปแม่นก็ให้พ่อแม่ไปส่ง
ขี่ ใช่ แม่ผมยังไปส่งถึงมสามเนาะ
โอ้ โอ้ม.3 ยังไปส่งอีก
มสองมสาม ไม่มสองมสามอ่ะเมื่อก่อนอ่ะแต่ก็เริ่มไปเองแล้ว
แม่พี่ไปส่งจนจบป.ตรี ก็ยังไปส่งอันนี้รถเราอันนี้ไม่ได้ขายไหม อันนี้ชื่ออะไร
ดิว
ทิว โอ้ สตาร์ทติดไหมเนี่ยลองฟังหน่อยไหมลองฟังเสียงหน่อยโอ้ ส่วนมากถ้าเด็กๆเขา จะทำรถแถวนี้ก็น่าจะทำ
53
53นะคงไม่
มาตรฐานไทยแลนด์
อันนี้ลูกอะไรของเราเนี่ย57 125 57เลยเหรอโอ้โหอันนี้ลูกอะไร53
57 มาตรฐานไทย53
ติดไหมเนี่ยเฮ้ยติดไหมเนี่ย เออ โอ้โหไม่ได้ราคาแล้วเงี้ย
โอ้
เฮ้ยไม่แน่ต้องลองใหม่เรื่องใหม่ดิ
ลองดูเอา มีน้ำมันไหมเนี่ย
มีน้ำมันไหมนี่ โอ้
น้ำมันหมดมั้ง E85 แน่นอน
มี อะไรน้ำมันอะไรอันนี้
ไม่มีน้ำมันครับน้ำมันหมดครับ
เอาน้ำมันหมดเมื่อน้ำมันหมด
โอ้
น้ำมันหมดกูสตาร์ทตั้งนานเพิ่งบอก โอ้ เอาคันนี้จะขายดีกว่ามา ถ้าอันนี้ เอางี้เราพี่ลองตีราคาคันนี้ให้เล่นๆไหมสมมติเราอยากขายเนาะเฮ้ยแต่ว่า เมื่อกี้ผ่าน125ยังไม่ฟังเสียงเลยลูกเลยนะ57ฟังเสียงได้ไหม
ได้
อู้เนียนจริงๆเลย57อู้แต่งหมดกี่บาทเนี่ยเป็นหลายหมื่นนี่แค่ทำลูก57นี่ก็มีโอ้โหถ้าสภาพนี้เอาถ้าขายกันมี2-3 หมื่นได้เลยนะ
30,000
2-3 หมื่นกว่าเลยนะ ลูก57จบๆไปเลยนะ
ไม่แน่ใจ
โอ้ โอ้ แน่นๆเลยเนี่ย โอ้
ได้อยู่
จบเลย เฮ้ยขี่เข้าโรงเรียนครูไม่ว่าอะไรอย่างงี้เหรอ
ไม่หวาน
มันสมัยใหม่แล้วเนาะแล้วสมัยนี้ก็สมัยนี้พี่สมัยก่อนนะไว้ผมยาวงี้ไม่ได้เลยพี่โดนเนี่ยข้างหน้าเนี่ยอันนี้เขาตัดไหมเขาหนีบไม่เดิน
โดนยึด
ปล่อยยาวได้เลยเหรอม.1ผู้หญิงผมยาวได้ไหม
ได้
โอ้โหในยุคเรามีต้องมาดูเวลานั่งเรียนอยู่อาจารย์แบบแอบมาหนีบผมเนี่ยอะไรไม่งเราไป
โอ้อายเขาชิบหายเลย
พอหนีบปุ๊บเราก็ไม่อยากไปเรียนเนี่ยโอ้อะไรเว้ยวิชาไหนที่อาจารย์หนีบผม
ไม่เข้าเรียน
หนีบผมไม่เข้าเรียนเลยไม่เข้าเรียนวิชานั้นเลยแต่ก็ อันนี้ไม่ได้ขาย เอาคันจะขายแล้วกันมาคันไหน
อันนี้
คันนี้โอ้โห อันนี้นี่แหละที่บอกเลย ส่วนมากถ้าไปตามเด็กๆเขาจะแต่งกันก็จะแต่งประมาณนี้แหละ
110 ทรงเจนนี่แฮนยนต์ด้วย
ใช่ไหม อ่ะอันนี้รถเราขับไปเรียนกัน
ครับ
เดี๋ยวขับนี้ครูเขาจะว่าไหมเฮ้ยมันขับรถเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยดูทรงจากท่อแล้วเนี่ยน่าจะ
จอดแอบคูหรือว่านี่ใช่ไหม
ครูให้ขี่ห้องเรียนไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่ว่าเลย
ครับ
แล้วเวลาขี่ไปเรียนใส่หมวกน็อกไหม
ไม่ใส่ครับ
โอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ตอนนี้ไงข้างนอกไงไกลๆหน่อย
เดี๋ยวถามก่อนทำไมจะขาย
เก็บซื้อคันใหม่ครับ
คันใหม่อยากได้อะไรนะเมื่อกี้บอกว่าอยากได้ดรีม
ดีครับ
ในนี้มีแต่เวฟเลยอยากได้ดรีม ถ้าจัดดีมาจะจัดทรงอันนี้เขาเรียกทรงอะไรรู้ไหมเนี่ย
ทรงเชงครับ
โอ้ทรงเชงแสดงว่าจัดดีมาจะจัดทรงเชงอีก
ไม่ครับ
จะจัดแบบไหน
แบบตรอครับ
อ๋อตลอไปเลยอย่างนี้เลย
เฮ้ยโตแล้วโตแล้วโตแล้วไปว่าโตแล้ว
เล่นตัวแล้วแสดงว่าตอนแต่งก็แบบว่ายังแบบ
เบื่อแล้ว
ทรงเชงกันเบื่อแล้วขับลำบากใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้ารถแข่งเขาก็อย่างนี้แหละแต่ว่าถ้าไปเรียนนะตำรวจจับเลยได้แต่งเนี่ย
ครับ
สตาร์ทติดไหมเนี่ย
ติดครับ
โอ้โห
พี่ขี่ไงเอาพี่ลองจับแฮนด์ดูเอา พี่ขี่ไงเอา
มาดูแฮน ดูก็เนี่ย
อ๋อ
มือเราเลยมา
ไอเซฟขี่ได้นะ
มือมันขาดเลย มาเนี่ยอ่ะนี่มาเนี่ยนี่ ลองนึกภาพขี่ไปเรียนนะแต่มันเดินเล็กๆเนาะก็สบายแล้วเนาะไอ้เราลองนั่งให้พี่ดูหน่อยไป ในสไตล์ถ้าขี่ไปเรียนไปไง
ใช่ครับ
อ๋อสะพายกระเป๋าไงเนาะ
ก็เหมาะกับมันเนาะ
แล้วหมอบบ้างไหมเวลาขี่ไปเรียน
หมอบครับ
คือรีบไปเรียนสายเลยต้องรีบหมอบใช่ไหม
ครับ
อ๋อในลองทำท่าหมอบพี่หน่อยที่ขี่ไปเรียนเอาจับให้เอาจับเลย เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวสมมติอ่ะ ไปเรียนอ่ะจะถึงโรงเรียนแล้วอ่ะอัดอีกหน้าจากที่บ้านไปโรงเรียน201 เมตรอ่ะหมอบสักนึงออกตัวกำลังไป โอ้ตั้งใจดีเว้ย อ่ะรอดไหมเอาติดไหมเอา โอ้ติ๊กเดียวติด โอ้ เอาลองเปิดนะขอฟังเสียงนะ ขออีกขออีกขออีก โคตรแสบหู ของแท้เลยทรงจริงมาปิดเลย โอ้ เฮ้ยแต่พี่อยากจะบอกเราก่อนนะว่า เราแต่งอย่างเงี้ยเราอย่าคิดว่าเราเฮ้ย แต่งมาเยอะขนาดนี้ทำทรงอย่างเงี้ย กับทรงที่เป็นตลออย่างเงี้ยเชื่อไหมว่าตลอได้ราคาเยอะกว่าอย่างเงี้ย รู้ไหมถ้าเราทำรถน่าจะรู้อยู่เนาะ แต่วันนี้พี่ขอดู เอกสารหน่อยอยู่ในเอกสารไง
อยู่ใต้บ่ครับ
ใต้เบาะอ๋อ เตรียมพร้อมเลย อ่ะ เอ้า มัน110 2012ดิไม่ใช่ตัว LED ดิ
อันนี้เป็นรถแปลงครับ
รถแปลง
ครับ
อ๋อ คือเอาตัว12มาแปลงเป็นตัว
LED ครับ
LED แล้วนี่เรือนไม้ก็ไม่มี
ครับ
เรือนไม้ไม่มี มันใส่ไม่ได้หรือเอาทรงเชงก็ไม่ถอดไปเลยเรือนไม้ไม่ใช้ ตัวนี้ถ้าดูเป็นโครงเดี่ยวใช่ไหมถ้าตรง LED จะเป็นโครงคู่ไปแล้ว
ครับ
ภาษี ชื่อ อ๋อยังโอนเป็นชื่อตัวเองไม่ได้เพราะยังอายุแค่11 ปีอยู่
ครับ
ต่อภาษีได้บ่รถเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ต่อภาษี ภาษีตุลาคม65เอ้ยต่อภาษีได้ไงวะ สภาพไม่น่าต่อได้เลยนะเนี่ย
ต่อก่อนไง
อ๋อต่อก่อนใช่ไหม
ก่อนเป็นรถจริง
เดี๋ยวรถ12 13 4 5 6 17 18 19ต้องไปตรวจสภาพก่อนรอบหนึ่ง19 20 21 22 23 24 25 26 ปี2066เฮ้ยนี่ต้องไปตรวจสภาพแล้วเนี่ย แต่ดียังภาษียังไม่ขาด ถ้าตรวจสภาพนี้ไม่มีทางผ่านแน่นอน
ลองดูพี่ไม่ลองไม่รู้
ต้องลองอีกแล้วเหรอ
โอ้โห
วันนี้เราจะได้รถแนวนี้เลยเว้ย แต่เครื่องฟังดูแล้วก็จบนะ
ได้อยู่
แต่ จะมาคุยเรื่อง ราคาแหละ แต่พี่ขายพี่ซื้อขายกับเราได้พ่อแม่บอกพ่อแม่ยัง
ยังไม่บอกครับ
โอ้ถ้าเกิดขายหรือว่าแกไม่บ้าอยู่แล้ว
อ๋อแกให้ซื้อดีไหม
แล้วอ๋อบอกแม่ยังว่าจะไปซื้อดีม
บอกแล้วครับ
มาเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่อง ราคาเนาะ อันนี้เป็น110ตัวเก่าไม่ใช่ตัว LED ตอนเราส่งรูปมาพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวเก่าตัวใหม่ แต่ที่ดีก็คือภาษีไม่ขาด ผมชอบตัวนี้ไม่ขาดเพราะว่าอย่างน้อยถ้าซื้อไปขายสภาพนี้ คงยาก ส่วนมากจะต้องแบบเข้าไปใช้งานพวกอะไรเดิมยังมีไหม
ไม่มีครับ
ถ้ามีอะไรเดิมพี่ไม่ตอบอะไรอยากจะขอไม่แบบไม่ลดอะไรมากนะแต่ต้องดูก่อนว่าเรา
เพิ่มราคา
พี่ก็ว่าคิดว่าเราน่าจะเล่นรถเลยเด็กผู้ชายสมัยนี้เรารู้หมดเลยเอางี้เราอยากขายเท่าไหร่สภาพแบบเนี้ย
25,000ครับ
หายาก25,000
เท่าไหร่นะ25,000แต่พี่จะบอกนะ เอาคันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเข็นมาดูคันนี้เลยเอาถ้าเทียบกับคันนี้เอา
อันนี้25,000
คันนี้เลยเอาสมมตินี้อันนี้อยู่งี้เอา คันนี้ถ้า25,000อันนี้เต็มกว่ารถเรา ยังไม่ถึง25,000เลย ถ้า25,000นี่ต้องเดิมจริงแต่ว่าต้องเป็นสตาร์ทมือ ตัวนี้ตัวสตาร์ทอะไรน่าจะไม่มีเป็นสตาร์ทเท้าเลยเนาะ พี่ไม่ได้จะอยากมาต่อราคาหรืออะไรเราหรอกแต่ว่าเรื่องราคาเข้าใจว่าตอนซื้ออาจจะซื้อมาแพง ตอนซื้อมาอาจจะซื้อมาแพงแต่ว่า สภาพถ้าเราไปถ้าพี่เป็นพ่อค้านะพี่ไปขายต่อมัน
ยาก
ยากไม่ได้แน่นอน สภาพนี้ถ้าพี่ไปขายหน้าร้านนะบอกตรงเลย เอาสภาพคันนี้ก่อนนะ ไม่ต้องถึงพูดรถเราเลย ประมาณ16,000ประมาณ16,000ถ้าราคา16,000 17,000ไม่เกินนี้ เราลองมาดูสภาพเราเอาเมื่อกี้เราบอกว่าอยากได้25,000นะเมื่อกี้นั้นยังได้16,000พี่บอกเลยเต็มที่คันนี้ ภาษี ประมาณ12,000ไม่เกิน ถามว่าคือ ถ้าเกิดเอางี้ถ้ามีเนี่ยเดินไม้หรือไม่แฮนไปเงี้ย
ใช่แทนเดินมาอะไรก็
เดินไม้ด้วย แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยคง ตัดมาหรือเปล่าเนี่ย
ตัดครับ
มันเชง
เอ้า ชิบหายแล้วโครงตัดอีก ตัดไล่เบาอ่ะ โอ้
เร็ว
ยิ่งตัดโครง
เก็บราคาเยอะ
เข้าใจน่าจะอยากซื้อดีมคันนี้ดีมมือสองขายกันประมาณ10,000 กว่าบาท ไม่พอได้เนี่ยถ้าเนียนๆถ้าไปแต่งอีก20,000 กว่าบาทก็ได้จบเลย แต่รถเรามันไม่จบไง ถ้าไปขายงี้ลูกค้าไปไหนจะมาซื้อใช่ไหม
เห็นยนต์เนาะ
แฮนด์ย่นเนาะลองดูมัน แล้วก็ ชุดสีก็ไม่ใช่ตรงรุ่นอีกมันไม่ครบของตัวมันก็ ถ้าเตะสไตล์เด็กๆเขาก็ว่าหล่อว่าสวยแบบน่าเท่แหละแต่ว่าถ้าเราคนใหญ่เขาใช้งานอ่ะ มัน งั้นเราต้องไปขายในกลุ่มในอะไรเงี้ยในกลุ่มก็อาจจะได้อยู่แต่อาจไม่ถึงก็ได้ เอาเราว่าไงเราว่าไง
15,000
จะได้15,000 15,000นี่ จบไหม พี่เข้าใจนะว่าเรา จะขายเพื่อไปซื้อรถใหม่ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้องเนี่ยให้น้อยไม่ได้ต้องร้องอย่าเสียใจเนี่ยมันตามจริงๆเลย แล้วเรานี่เราเอาคลิปไปให้แม่ดูด้วยว่าพี่มาซื้อ 15,000พี่กล้าซื้ออยู่กล้าซื้อเลย แต่เรามีอะไรเดิมๆที่ให้พี่หน่อยไหมมีอะไรของเดิมหน่อยไหม มีอะไรเดิมๆแบบว่าให้พี่เอาไปแบบไม่ต้องเปลืองต้นทุนเพื่อจะมาประกอบเป็นคันใหม่ ซื้อยี่ถ้าว่าซื้อได้มันก็ซื้อได้แหละ แต่ว่าถ้าไปทำอีกเยอะชุดสีอะเบิกใหม่ 2,000 กว่าบาทคำนวณไป 17,000แล้วสวิงอาร์มพวกอะไรไม่รู้ดุมอย่างเงี้ยไม่มีเบรกหลังเวลาลูกค้าซื้อส่วนมากครับทรงนี้เขาให้ถอดทิ้งกันเลยพี่ไม่เอาล้อเราก็ได้เอาล้อให้พี่ให้คืนก็ได้ แต่ว่าเราขอพี่ 15,000เรามีอะไร จะให้พี่ไหม
ไม่มีครับ มีแค่ขาตั้งคู่เดียวครับ
มีแค่ขาตะกูคือให้พี่กลับบ้านไป เอางี้เราอยากได้ 15,000ใช่ไหมพี่ต่ออีกทีนึงได้ไหม
ครับ
14,000อ่ะ 14,000 บาทเมื่อกี้พี่เดินผ่านบ้านเราไม่รู้เรา พี่เห็นโครงรถคันหนึ่ง110อ่ะเอางี้พี่ให้ 15,000เอาพี่ขอโครงนั้นได้ไหม โครงใคร
โครงพี่ชายครับ
พี่ชายได้ทำอะไรไหมล่ะ
พี่ชายเก็บไว้ปั้นทำชิงครับ
ปั้นทำเชงแต่พี่ชายอยู่ไหมล่ะ
นั่งอยู่ตรงนู้นครับ
โอ้ เอางี้เรามีอะไรที่ให้พี่ได้ ดุมมีไหมดุม
ม
พวกดุมี เดิมๆ
มีครับ
เออ
มีไหม
มีครับ
แต่ พี่ให้เรา ให้น้อง
สี่ 3ได้ไหม
เอางี้ให้น้องเขา 15,000เลยไป พี่ให้เพราะว่าอะไรไหม
ภาษี
ภาษีโคตรชอบเลยสภาพไม่ได้ไม่น่าภาษีแบบจะต่อภาษีผ่านเลย แต่ว่าเราต้อง ไปบอกพ่อกับแม่ก่อนก็ให้เซ็นยินยอมหน่อยนะกันเนาะ ว่าเราเป็นคนขาย รถให้พี่เอาเป็นชื่อแม่แล้วกัน เอกสารชุดโอนอะไรก็ เตรียมให้พี่ให้แม่มาคุยเนาะ ส่วนรถคันนี้ก็ก่อนจะไปเนาะพี่เอาเลย 15,000ให้พี่จ่ายเงินกับใคร
ให้กับ พี่ชายก็ได้
พี่ชายก็ได้เนาะอ่ะ ก็ ก่อนไปก็เดี๋ยวพี่ให้เรา ขับให้ดูก่อนไหมว่าขี่จากเนี่ยไปหน้าบ้านมันกลับมาได้ไหมถ้าได้ พี่ซื้อเลยขี่ไปหน้าบ้านกลับมาแค่นั้น ได้ไหม
ได้ครับ
เช็คเครื่องให้เราเช็คให้พี่เลยแล้วรถเราแล้วพี่ยังไงพี่ไปทำใหม่แล้วพี่อยากให้เราเช็คให้ดูหน่อยนะไปเดี๋ยวเราให้น้องเขาลองเช็คให้ดูนะครับผม 15,000ผมเอาเนี่ยขอให้เครื่องจบๆแค่นั้นพอไป เอาลองชี้พี่ดูนะ เอาไปเลย เบรกอยู่ไหมเลย โอ้โห ฟังเสียงต่อเกียร์ก็เครื่องโอเคนะ อ่ะครบไหมเดี๋ยวตรวจดูอะไรมีครบไหมกลับมาว่าอยู่ครบไหม
อยู่ครับ
ครบเนาะ อ่ะเดี๋ยวพี่เอาคันนี้แหละเอาแหละ15,000แต่ไงก็ให้ แม่เนาะเอาไปเรียกแม่มาแล้วก็ให้เดี๋ยว เซ็นยินยอมว่าขายให้พี่เนาะแม่อยู่ไหม
อยู่ครับ
ครับเดี๋ยวให้น้องเขาไปเรียกแม่ไปหนึ่งก็มาคุยว่าเรื่องจะขายรถก็เดี๋ยวต้องให้คนใหญ่เขารับรู้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ไปซื้อไปเดี๋ยวว่าเฮ้ยแม่งมาหลอกซื้อเด็กอะไรรถเด็กขายเดี๋ยวขโมยใครมาแต่ไม่เป็นไม่ได้ขโมยเรามีเล่มมีอะไรครบเงี้ยไปเดี๋ยวเราแม่ไหน
ไม่อยู่
ไปเดี๋ยวไปคุยแม่เลยแล้วกันเนาะไป อ๋ออันนี้คือเป็นแม่ของน้องจัน
ครับ
นะครับผมอันนี้คือรู้แม่รู้ยังว่าน้องจะขายรถแล้ว คือรับรู้อยู่ใช่ไหมผมแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อถึงอย่างที่น้องเขาต้องการนะน้องเขาอยากได้25,000แต่สภาพนี้มันไม่ได้จริงๆครับผมให้เต็มที่ก็15,000ครับผม ไม่เป็นไรนะครับผมมันได้ประมาณนี้เพราะว่ารถไม่ได้แบบเป็นเดิมๆแบบไอ้อย่างเงี้ยเดิมๆแบบแล้วด้านหลังแบบเนียนๆมันเป็นรถแบบที่แบบ เด็กน้อยวัยรุ่นนะผมก็เข้าใจว่าเวลาเด็กเขาแต่งเขาจะรถมาเดิมๆเลยอาจจะมาเดิมๆแต่เวลาแต่งเขาจะ แต่งถอดนั่นถอดนี่เป็นเรื่องธรรมดาของแบบเด็กน้อยวัยรุ่นนี่แหละครับผม อันนี้ผมซื้อ15,000แต่ก็อยากให้ ผู้ปกครองคือรับรู้ก็คือเดี๋ยว เซ็น ไปบัตรประชาชนอะไรก็เป็นชื่อคุณแม่อะไรก็ ให้ผมแค่นั้นพอนะครับผมแล้วพี่ก็จะยกรถกลับไปเลย
ครับ
อันนี้คือแม่รับรู้แล้วส่วนคันต่อไปเราจะอยากได้นะรถด
ครับ
รีมต่อไปถ้าอยากซื้อ พาแม่ไปดูที่ร้านพี่เลยเดี๋ยวพี่ลดให้เลยเราไปต่อราคาพี่เหมือนพี่มากดเราเลย โอเคไหม
ครับ
โอเคเดี๋ยวแม่เตรียมเอกสารให้หน่อยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกันแล้วครับผมไปสำหรับคลิปนี้นะผมก็ได้รถกลับบ้านไปอีกแล้วหนึ่งคันนะผมแต่เดี๋ยวผมจะทำโปรเจกต์อะไรคันนี้เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าคลิปต่อไปนะผมสำหรับคลิปนี้ก็อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ให้ติ๊กเกอร์ไว้ก่อนนะ
ครับ
ไปเดี๋ยวให้เป็นตับเลยเอาไปแจกเพื่อนในโรงเรียนเลยเฮ้ยมารับติ๊กเกอร์มาเดี๋ยวให้
ครับ